เป็นไดยายจืนเจ้าเป็นได น้ำหมอกย้อยกำปายทางเมืองเลยหนาวก็เชยถ้าใดน้องทนใด หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่มขอได้นอนแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นห้อยย้อยยับยางถึงเป็นทางน้อยน้อยน้ำตาย้อยพะแนงหนาวลมพัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ้ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวเจ้าเมืองเลย
ไอ้เหี้ยวแตกแล้ว
เป็นไหนจะตายบ่เจ้าบ้านี่
โอ้เหี่ยวแตกก็มองเลยว่าเนี่ย ชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติใดๆกูสิบ่กินต้มอึ่งจัก
ยายจื้น
อ้าเต็ดจนเหี่ยวแตกกูเงือดแล้วเด้อ
โอ้ยเหงื่อมันออก
เงยออกเดี๋ยวไปออกอยู่งาขามจังสัน
บัดตีลังกานี่แม้ว่ามันหมูตกรถ
เจ้าแพ้แล้วอย่าไปว่าเขาเพลงเจ้าน่ะเขาเต้นบ่
เสียใจเด้ออันว่าแพ้เขาไม่ได้แพ้พวกเจ้าเด้อเขาแพ้อีมันเต้นอยู่ด่าห้าน
แพ้ไผก็ตามอันนั้นกับแฟนขับข่อยแหม
บ่
แฟนคลับแฟน
แพ้จังไหนตากล้องก็ยังน้ำก้นไปเลย
เฮ้ยแต่กล้องยังบ่จับเจ้ากล้องก็ยังจับผู้เพิ่นเล่าพุ่น
มักคือไหนผู้ตากล้องก็ได้ มาเอาจังสี่เถอะไว้บาทเดียว
เอาจังไหน
โอ้ยผู้ใดกสิมักอยู่ดอกเขามีจุดเด่นยายจื้นโตน่ะมันบ่มีหม่องขาย
แมน
โอ้ยอันเดียวเสส่งนั่นตีจุดเด่นนั่น
เจ้าเฮ็ดได้บ่ล่ะ
ไม่ต้องคอยฉี่แตกก็แล้วบาท
เอาไป เจ้าของแพ้บ่ยอมแพ้
เสียใจอยู่ข้างล่างเขาเต้นให้ขอยบ่สนเอาจังสี่พวกเจ้าสี่คนมาแข่งกับข่อยเอาวะ
ปาดบ่ยอมแพ้แม่แม่
แข่งหยัง
แข่งเต้นนี่ละไป
เอา
โอ้บัดนี้
สี่คนพวกเจ้าไปเอาวะคันว่าเอาแถมแม่นกอีกเป็นหารถไป
แล้วมันเรื่องหยังล่ะจังสิไม่อยากนะแม่บ้านนี่
เอาแข่งว่าล่ะแข่งว่าแข่งว่าแข่งว่า
เออ
แข่งว่า
ท่าบ่ท่าบ่
ไม่ได้ท้า
ดาวท่องบ่ยอมแพ้ไผเด้อ
เอาแบบไหน
จนก็ไม่ยอมแพ้ถ้าแพ้แล้วก็ป่วยเลยอะ เอาวะ
คันกูแพ้มื้อนี้กูก็สิเข้าโรงพยาบาลคือกันมื้ออื่น
แม่นี่ลีกันคอยแพ้คือกันคอยจะเข้าเมี่ยมบุนะ เอา เต้นแข่งกันบ่ล่ะ
มา
เอาแบบลำซิ่งมาเลย
เอาเนี่ยมา
เอาเลยบักเนงตีนอกพริกก็ต้องตี
เอา กูมักได้แอวมันเนี่ย
มา เอา เจ้าศิลปะภาคพื้นอีสานคือหมอลำก่อนสิ่ง เอาเกี้ยวเกี้ยว
โอ้โหโห
เกี้ยว
เล่นแบบสกปรกบ่ฮะ
โอ้ย
สกปรกเนี่ยฮะ
โอ้ย
ไง
เจ้า เจ้า เจ้าว้ายว้าย เอา เดี๋ยวมูเจ้าเฮ็ดจังไดยายจื้นจังตก
บ่ได้เฮ็ดเด้อแล้วตกเอง
ยายจื้นตกหันไปแม่ลงเปียวลงเปียวยาย ลงเปียวยายเนี่ย เอามือมา เร็วเร็วเร็วเขาไปยังหน้าหันมาเนี่ยโอ้ยโอ้ย หัวแตกเลยบาดเนี่ยเอาขึ้นมา ช่วยช่วยช่วยหน่อยครับขอบคุณขอบคุณมากมากเลยครับโอ้หัวแตกเลือดไหลเลยนะ
กู้ภัยมาแล้วกู้ภัย
กู้ภัยมา
เปสนามด้วยเฉพาะกิจไป
อ่ะโอ้ย ถึกมองไหนเลยจังแตก โอ้ ยายจืด อันยายจืด เจ้าจะไปใส่
ไปโรงพยาบาลหนองคายละ
ไปโรงพยาบาลจังไหนกู้ภัยมาหามแล้ว
ไปก็
กู้ภัยมาหามแล้ว
ไพ่ห่วยดีตัวไปแบบว่าได้ยัง มาหา
ไป หามมองเกิดเหตุลูก ไปเอามองเกิดเหตุ เอาเร็วเร็วเร็ว ไปไป เร็วเร็ว เฮ้ยกู้ภัยกู้ภัยโอ้ คนเจ็บบ่ทันมา คนเจ็บคนเจ็บ
สวัสดีค่ะคุณหมอ ปานหมอหนองคายคืองามแท้ หยิบให้แน่เด้อดิใส่ยามึนน้ำแนวเจ็บเจ็บเด้อ
โอ้
ยังบ่ฮอดโรงพยาบาลอันนี้แม่นก
เลียดเข้าตา
บ่หันฮอดบ่หันฮอด
อันนี้หมอลำ
นอนนอนก่อนนอนก่อน อ่ะหามาใส่ลูก โอ้เอากูอ่อนแต่บาดเนี่ย อยู่ใกล้ เอาเนี่ยโอ้ยกู้ภัย เป็นบ้าหยังจังหันหน้าใส่กัน หันหลัง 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 อ่ะเอาวางลงหันหลัง
หันหลัง
วางลงหันหลัง ไป เอา โอ้ย บางลงแน่ โอ้ยมันก็ตายตัวเลี้ยวบางลง บางลงสักกัน ปาด ว่ามันกบถึงเหยียบ
เออ
เป็นยังไง
โอ้ยค่อยไปเองซะแม่
นอนลงเขาสิหามอยู่ ลุกขึ้นมาที่แตกใจหายด้วยบาดเดียว หมอนี่หันหน้าไปนี่ทั้งนี้ทั้งนี้ถึกอันหมอนี่เขานี่ตามบาดเนี่ย สั่นละ ไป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 นะอย่าซ่าเร็วเร็วเร็ว มันเก็บเรียบมัน ไป โอ้ย
โอ้ยถ้าค่อยไปเองฮอดแล้วล่ะปานนี้
ซีแมนอยู่
คันไปเองน่ะฮอดแล้ว
รู้จังไดล่ะหมอ
ยายจืนเนี่ยพี่น้องก็สงสัยคือกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหน้าเวทีเฉพาะกิจเฉพาะการทำยังไง เอาก็หมอแหลมเอาอยู่
หมอแหลม
หมอแหลมเอาอยู่
หมอแหลมหมอแหลมมา เอาหมอแหลมมาแล้ว หมอแหลมมาแล้ว
แหลมทองแหลมทองการแพทย์โรคร้อยแปดหมอแหลมช่วยได้ ป่วยหนักป่วยเบาแค่ไหน ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่
คนไข้มีอะไรครับมีไหมครับถ้ามีก็เชิญเลยครับปวดหัวตัวห้อนเป็นไข้ ไตพิการอาหารบ่ย่อย ปวดปวดเอ็นเป็นรอยเหียดท้องน้อยเป็นวินเป็นเวียน ปวดกระเพาะมีกรดในลำไส้กินหยังลงไปคลื่นไส้อาเจียน เลือดลมละบ่ไหลบ่เวียนมาให้หมอแหลมช่วยตรวจรักษา หวัดดีหมอ
เฮ้ย
โอ้ย หมออยู่ทางหลังพี่
หมออยู่ทางหลัง
ไม่ดูตาม้าตาเลียเลยเนาะ
ตาเรือ
ขอโทษครับหมอ
เป็นอะไรมาเราคนป่วย
เป็นโรคกระเพาะครับ
มันเป็นยังไง
กินกระปวดบ่กินกระปวดกลางคืนนอนทรมานขนาดโอ้ยซอยเนี่ยหมอ
ตายนานหรือยัง
อย่าไปตาย
ทำไมมันเหม็นแท้เดี๋ยวตรวจให้ โอ้ สงสัยลำไส้เป็นกระเพาะ
ด้วย ลำไส้เป็นแผล
ลำไส้เป็นแผลแต่ไม่เป็นไรหมอแหลมเอาอยู่
นี่เอา
เอายาพารานี่ไปกิน
เอายาพารา
เอายาพารานี่ไปกินอาการไม่ดีขึ้นก็มาหาหมอใหม่ค่ายา500 บาทกันเอง
นี่นะยาพารานะ
แหลมทองแหลมทองการแพทย์โรคร้อยแปดหมอแหลมช่วยได้ ป่วยหนัก ป่วยเบาแค่ไหนไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่
คนไข้รายต่อไปเชิญเลยครับ
มะเร็งตับระยะสุดท้ายเป็นโรคไตโรคเต้าเบาหวาน สมรรถภาพทางเพศหย่อนยานอัมพาตจากแขนหอดขา เป็นเอดส์เป็นไข้หวัดนกเป็นโรคฉี่หนูเป็นโรคพิษสุนัขบ้า โรงพยาบาลบ่รับรักษาเลยบากหน้ามาหาหมอแหลมทอง
สวัสดียาย
จ้า
ยายเป็นอะไรมาเริ่ม
เป็นหนี้ธ.ก.ส.ค่ะ
อืม
<laughs> เป็นโรคเดียวกับหมอ เปล่า อยากทราบว่ายายนี่เจ็บปวด เจ็บป่วยตรงไหนเป็นอะไรออดออดแอดแอดบ้างไหมในร่างกายนั่นน่ะ
โอ้
อืม
ถ้าว่าพืชขอนี่มันเป็นหลายโรคค่ะได้หมอ
เป็นโรคอะไรบ้างล่ะยาย
โรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุ่ง ไข้เลือดออกไข้วัดหัวหน้ากันยังเป็นไหมหมอ
ให้อะไรไข้หวัดหัวหน้า
ไข้วัดนกคันนี่
โอ้ย
โอ้แล้ว
วันนี้ไม่ไปตรวจพ่อโรคเอดส์อีกหมอ
ฮะ
เอ้าหมอก็ยังหนี
เป็นหยังหมอ
เป็นอะไรนะ
โรคเอดส์
เป็นโรคเอดส์
แม่น
โอ้ เป็นหลายหลายโรคขนาดนี้หมอว่าตายตายไปซะเลยดีกว่าไหม
คุณหมอ
ฮะ
ให้กำลังใจคนไข้หน่อยคุณ
โอ้
ยายแกเป็นเอดส์
พูดหยอกเล่นนะยาย
ยายอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าเอดเนี่ยมีกี่ชนิด
เข้าใจไหมยายว่าเอดส์มีกี่อย่างมีกี่ชนิด
อ้าวทำไมจะไม่เข้าใจล่ะหมอเอดส์มันก็มีอยู่สองชนิด มันมีชนิดแห้งและชนิดเปียก
มีอะไรบ้าง ใครบอกล่ะยาย
อ้าวคุณหมอโรงพยาบาลไงบอกข่อยมาจากสี่เนาะคุณหมอ
เอดส์จำแนกออกมาแล้วมีสี่อย่างมีสี่ชนิด
สองสองหมอสอง
มีสี่
สอง
มีสี่
อ้าวถ้ามีสี่มันมีชนิดไหนบ้างล่ะหมอ
อะไรบ้างเนี่ย
ก็มีเอดโพดำเอดโพแดงเอดข้าวหลามเอดดอกขิก ใช่ไหม
คุณหมอ เอดส์สี่อย่างนี้แหละจะทำให้คุณหมอต้องขายไร่ขายนา
อาจจะ
เอายาให้คนไข้ไปกิน
ไม่เป็นไร เอายาพารานี่ไปกินอาการไม่ดีขึ้นใครมาหาหมออีกนะค่ายา1,100กันเองยายลดให้
1,100
จ้า
แหลมทองแหลมทองการแพทย์โรค108หมอแหลมช่วยได้ ป่วยหนักป่วยเบาแค่ไหน ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่
คนไข้รายต่อไปเชิญเลยครับ
หมอครับช่วยด้วยครับหมอหมอไม่ช่วยคงม้วยหมอดมอง เห็นบอเลือดแตกซาซายสมองไหลไส้ออกมากอง เมียหลวงแทงเขาที่ท้องน้อย ส่วนเมียน้อยจอยิงขมอง แต่มันยังสวยทั้งสองช่วยด้วยครับหมอผมยังไม่อยากตาย
แม้อาบเลียดอาบยางมาเชียวเป็นอะไรเหรอ
หมอครับ
ฮะ
ยัดใส่เขาตัวขึ้นให้ผมเลยครับ
โอ้โหไส้ออก
อืม
ตายตายผู้ช่วยหมอ
ครับ
ไปเอาหม้อมาสิ
เอาหม้อมาทำไม
จะต้มไส้
ว้าย
หมอมันใส่คนมาเป็นใส่หมู
โอ้กินไม่ได้เหรอ
ว้าว
สาเหตุจากอะไรนะถึงอาบเลือดอาบยางมา
ผมเนี่ยมีเมียสองคน
โอ้โหเหมือนกับหมอเลย
เมีย มีมันตีกันแล้วผมเข้าไปห้าม
ดีกัน
อืม
อ๋อ
แล้วมันก็หาว่าผมเป็นคนผิด
อืม
เมียหลวงแทงท้องน้อย
อืม
เมียน้อยยิงกับหมอ ไม่รู้ว่าผมจะไปปรึกษาใคร
เรื่องเมียหลวงเมียน้อยนี่น่าจะมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหมอแหลมก่อนน่าจะได้ไม่มีปัญ
ว้าย
อ้าวหมอแหลมเหรอ
เออ
ว้าวผมนึกว่าหงอคง
กำลังตามหาพระไตรปิฎก
ว้าย
หมอช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เป็นไรนะ
ดูบาดแผลหน่อย
ดูอาการคนไข้
ดูบาดแผลก่อนดูบาดแผลก่อน
โอ้อาการแบบนี้
เอาเข้าน้ำเกลือ
เข้าน้ำเกลือไม่ได้หรอกผู้ช่วย
จะทำยังไงล่ะ
มันไม่อยู่หรอกต้องเข้าน้ำปลาแดก
ว้าย อุ้ยเดี๋ยวไอ้น้ำปลาแดกเนี่ยเอามาจริงๆเลยเหรอ
บ้าเหรอ
เอามาแล้วเอามาจากพองหนีบด้วย
เอามาเป็นไหเลย
เป็นไหเลย
เข้าทางไหนเข้าทางไหน
เข้าทางกระหมูก
อุ้ย
หมอ
มันแสบมันแสบเอายาไปกินเอายาไปกิน
ไม่หมอ
นะ
ผมเป็นคนนะไม่ใช่บักฮุงจะมาตำเจ้าปลาแดกมาใส่ไม่ได้นะหมอ
รักษาขั้นต้นนี่เอายาพารานี่ไปกิน
โอ้
อาการไม่ดีขึ้นหรือยังไม่ตายมาหาหมอใหม่นะ
กินยังไงมันเม็ดใหญ่
ค่ายา 2,000 ลดให้
เม็ดใหญ่ขนาดนี้กินยังไงอ่ะ
กินเข้าปากกันแหละ
มันก็ไม่ล้ม
ไม่หลบเอามีดผ่าปากให้กว้างๆ
แหลมทองแหลมทองการแพทย์โรค108หมอแหลมช่วยได้ ป่วยหนักป่วยเบาแค่ไหน ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่ไม่เป็นไรละหมอแหลมเอาอยู่
ชื่อเสียงหมอแหลมโด่งดังมีคนไข้ไหลหลังเนืองนองร่ำรวยมีเงินมีทองหมอโรงพยาบาลพากันอิจฉา ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมผมในข้อหาหลอกลวงคนมารักษาไม่ได้จบหมอมาเป็นแค่อสม.
ว้ายไปตำรวจ
ของกลางเพียบเลย
อ้าว ตำรวจมาไม่อยู่แล้ว
หมอแหลม
ครับผม
คุณโดนจับแล้ว
เอาจับผมเรื่องอะไร
อ้าว จะไปไหนมานี่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ใครครับ
เป็นอะไรมาเลือดแตกเลือดแตน
ผมมาหาหมอครับ
มาหาหมอ
ครับตำรวจ มาทำไมครับ
เอามาจับหมอ
เอามีใครแกล้งมาเหรอครับ
เอาหมอโรงพยาบาลหนองคายเขาแจ้งมามีหมอเถื่อนรักษาคนไข้
เอาคนนี้หมอเถื่อนแล้วครับ
ถูกต้องคุณรักษากันได้ไงเนี่ย
แล้วผมมารักษากับเขาผมผิดด้วยไหมครับ
มีส่วน
โอ้ยถ้างั้นผมไม่รู้นะผมนอนนา
เกี่ยวอะไรก็นอนนาวะน่ะ หมอแหลม คุณเจอสองข้อหาหนัก
อะไร ข้อหาอะไรบ้างล่ะครับ
ข้อหาที่หนึ่งแอบอ้างตัวเป็นหมอหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน ข้อหาที่สอง
อะไรอีก
แต่งตัวคล้ายมนุษย์
แต่งตัว
ทั้งๆที่ตัวเองเป็นลิง
<laughs> ผู้หมวด ทำไมพูดเพราะจังเลย
ตำรวจของประชาชนต้องพูดเพราะ
โอ้ปากแล้วน่ะ ปากทำไมไม่เอาไว้บ้านไว้กินข้าวมั่ง
ไม่ต้องมาพูดมากเลยคุณโดนจับแล้วข้อหาแอบอ้างตัวเป็นหมอนี่
จะจับผมจริงๆนี่
ถูกต้อง
ใครจะไปรู้หรอกคุณตำรวจ นึกว่าอบรมอสมมาแล้วจะรักษาคนได้
จะบ้าหรือไงไม่งั้นเขานั่งอยู่นี่เขาอบรมอสมมาเขาก็เป็นหมอกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะสิ
แต่ว่า
แต่อะไร
ผมเอาคนไข้อยู่ทุกรายนะครับ
เอาทำหน้าลิงอีกแล้ว เอาอยู่ยังไงไหนลองพูดมา
ก็ไม่อยู่ศาลาศพก็นอนมันง่อยอยู่กับบ้านไปไหนมาไหนไม่ได้สักรายละครับหมวดแม่ หมวดมอด
หมวดมอด ถ้าอย่างนั้นหมวดมอดก็เอาอยู่เหมือนกัน
เอาอยู่ยังไงล่ะครับ
เอาแกไปอยู่ในห้องขังไงแหลมทอง
จับผม งั้นพาราสักเม็ดนะครับ